สนับสนุนโดย
Deutsche Bahn การรถไฟแห่งประเทศเยอรมันนี
All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส
สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
Color me your color, baby. Color me your
ครับ ก็เป็นโคลนจากที่นี่นะครับ เดี๋ยวมาพอกตามตัวอย่างนี้ก่อน คือตอนแรกเนี่ยนะฮะเขา อ่า สาธิตให้ดูละ พอทาลงไป โอ้ รู้สึกเย็นแล้วฮะ เย็นเย็นเย็นตัวมากเนี่ยทาที่แขนนี่เย็นแขนขึ้นมาเลย พยายามทาให้ทั่วเลย
Any day or night, call me.
สำหรับ คอร์สหมักโคลนเนี่ยนะครับ เป้ก็เลือกเป็นคอร์ส โคลนอโรมาฮะ ก็เป็นโคลนที่มาจาก บ่อโคลนเดือดแล้วก็บ่อน้ำแร่ธรรมชาติบริเวณนี้นะครับฉะนั้นนะครับนะคอร์สของเป้นี่ก็ต้อง ทาเองฮะโคลนเนี่ยครับมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะครับก็ช่วย ในเรื่องของให้ผิวพรรณนี่ดีแล้วเผอิญว่าไอตัวโคลนตัวเนี้ยนะครับมันเป็นอโรมา นะฮะ มันเย็นครับ ก็ผสมด้วยอะโลเวล่าที่ไปเลือกตัวเนี่ยนะครับก็เพราะว่า ตากแดดมาทั้งวันละได้ตัวโคลนอโรมา แล้วก็จะทำให้ เย็นขึ้น ไม่ต้องกลัวว่ากางเกงอะไรจะเลอะนะฮะเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็บอกว่า โคลนเนี่ยนะครับนะสามารถที่จะล้างออกได้ง่ายมาก
Anywhere, anyway.
นี่ครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ล็อกเกอร์นี่ไปได้เบอร์หกร้อยแปดสิบห้านะฮะ ล็อกเกอร์มีเยอะครับนะมีเป็นพันๆตู้เลยนะฮะสำหรับล็อกเกอร์ผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละวันนี่มีนักท่องเที่ยวนี่มาเยอะมาก
Call me, call me for some overtime. Call me
คุณผู้ชมครับเนื้อโคลนนี่ละเอียดมากครับ
in a sweet design. Call me, call me for your lovers.
แหมเนื้อโคลนเนี่ยครับนะลงที่ตัวแล้วเนี่ยมันนุ่มจริงๆนะฮะ แล้วก็เย็นด้วยฮะ เป็นประสบการณ์ที่ดีฮะ โดยเฉพาะใครที่ยังไม่มีโอกาสมาพอกโคลนนะครับ ต้องมาเลยครับที่นี่ฮะ เอกมัส เจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกเป้ว่านะครับการพอกโคลนที่ดีนะครับนะหลังจากพอกทั่วทั้งตัวแล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับถึงค่อยจะล้างออกนะครับเพื่อที่จะให้ผิวพรรณเราเนี่ยนะครับได้ซึมซับนะครับแร่ธาตุที่มีจากในโคลนนะครับนะได้ได้อย่างเต็มที่เลยครับ
Chart. I know where you're coming from. Call me on the line. Call me, call me any, anytime. Call me, my love. You can.
ขอขอบคุณ
สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours
Turkish Airlines,
นำโลกทั้งใบ ไว้ในมือคุณ
we are globally yours.
สนใจเดินทางด้วยรถไฟ Rail Germany คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรลเยอรมันนี ดอท เน็ต สำนักงานตัวแทน ดี บี บานประจำประเทศไทย หรือโทร ศูนย์สอง หกห้าสาม สองหนึ่งสี่แปด
สัปดาห์หน้า The Insider ยังอยู่ที่เมืองญาจางประเทศเวียดนาม ยังมีสถานที่สวยๆอีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ